สวัสดีค่ะฟาร์มด้วงน้องนิวนะคะ วันนี้เดี๋ยวจะ พามาดูอัปเดตฟาร์มด้วงกันนะคะด้วงของน้องนิวตัวนี้ลงใหม่ค่ะ วันนี้นะคะ ตัวนี้ รุ่นนี้ลงใหม่ นี่ค่ะ รุ่นนี้ลงใหม่นะคะ ตัวนี้น้องนิวสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
น้องนิวกำลังเรียง เปลือกมะพร้าวแช่น้ำนะคะ เพื่อทำพ่อแม่พันธุ์นะคะ ตัวนี้กำลังเก็บพ่อแม่พันธุ์ออกทำรอบใหม่นะคะ มีตัวยังไม่รู้ นี่นะคะพ่อแม่พันธุ์เราจะไม่ได้ใช้ตัวใหญ่นะคะ เพราะว่า ตัวใหญ่เราจะคัดส่งลูกค้านะคะ เราจะใช้ตัวเล็กส่วนมาก โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันเรื่อยๆนะคะ ตัวนี้ วันที่เท่าไหร่นะคะ ตัวนี้วันที่15เราจะเขียนวันที่ติดไว้อย่างนี้นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะลืมกันนะคะ ตัวนี้เพิ่งเติมน้ำเข้าไปนะคะ ตัวนี้เพิ่งเติมน้ำเข้าไป นะคะ เราจะทำให้
แม่
ตัวนี้น่าจะน็อกอาหารตาย เนี่ยค่ะ น่าจะน็อกอาหาร โตแล้วยังน็อกอาหารแล้ว เดี๋ยวนะ ตัวนี้เป็นด้วงขุนนะคะ ที่เราเก็บเข้าด้วงเข้าฝักแล้วมันตกไซส์นะคะ เราจะเอาเข้ามาขุน เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ เราจะเอาเข้ามาขุนนะคะ พวกนี้มันตกไซส์นะคะ สูงๆเนี่ยใช่หมดเลยนะคะ รุ่นนี้ เอาเข้ามาขุน ครับ
ไอตัวนี้ดวง
ตัวนี้ด้วง
ดวงป่า
ไม่ใช่ด้วงป่าน่าจะด้วงธรรมดา เพราะว่า เรายังไม่ได้เก็บมันเลย ตัวนี้น่าจะเป็นด้วงขุนมั้ง เนี่ย กำลังเริ่มโตนะคะ กำลังโต คือเราเวลาเราเก็บเข้าฝักอะค่ะเนี่ย เวลาเก็บเข้าฝักเนี่ยเราจะ เวลาเก็บเข้าฝักเราจะ มีด้วงที่มันตกไซส์นะคะ
ดวงป่า
ไหนด้วงป่า ด้วงป่ายกออกมาดิยกออกมานี่น้องนิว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 ยกขึ้นมานี่ลูก ตัวนี้มันเพิ่งลงมันเพิ่งลงยกมานี่ดูตัวข้างล่างมันสิ ยกขึ้นมา ยกขึ้นมานี่ยกขึ้นมานี่หน่อยตรงนั้นไม่มีแสง ออกกำลังกายหน่อย ยกขึ้นมาเลย โอเคดูตัวนั้นด้วยดูตัวข้างล่างด้วย แม่ว่าไม่ใช่เนี่ยอาหารมันหมดเลยเนี่ย ด้วงป่าหรือเปล่าไม่รู้ไม่ใช่หรอกเพราะว่า
มันจะด้วงป่า
ด้วงป่าก็จะเขียนไว้อยู่
เดี๋ยว เขียนนี่อยู่ด้วย
แล้วพวกที่เหลือครั้งก่อนน่ะพวกลงเรื่อยๆเรื่อยๆล่ะ ไหนอะด้วงป่าเจ้า เนี่ยนะ
ไม่รู้
อาหารหมดหรือเปล่า
น่าจะใช่ เนี่ยด้วงยังไม่โตเท่าไหร่เลย อาหารหมดแล้วเอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อนเนี่ยเอายกลงไปที่เดิมมันเอาตัวนี้ลงก่อน เรื่อยๆไปตอนนี้ไม่ใช่ไม่ตั้ง
ตอนนี้ก็น่าจะเป็น
ตัวนี้เป็นน้ำล้างมือแม่เดี๋ยวแม่เวลาแม่เก็บกระด้วงเข้าฝัง ตัวนี้ กระมังรั่วนะคะแอบเข้าฝักเองหมดเลย นะคะแต่เริ่มโตแล้วล่ะฝักเขาโต นะคะ ตัวนี้กระมังลวกมันก็เลย แอบเข้าฝักเองนะคะ ขณะนี้ตกไซส์นะคะ ตกไซส์นี่ถือว่าตกไซส์ของฟาร์มด้วงน้องนิวนะคะ เห็นไหมคะนี่ตกไซส์ ส่วนตัวนี้ที่เราคัดนะคะ คัดเราจะทำพ่อแม่พันธุ์แล้วนะคะ เนี่ยค่ะ นี่คือด้วงคัดที่จะเข้าฝักพ่อแม่พันธุ์นะคะ เพราะว่าถ้าตัวเล็กมากเนี่ย เขาจะไม่ค่อยเข้าฝักนะคะเราต้องคัดไซส์สีใหญ่สีสวยนะคะ เนี่ยค่ะตัวนี้คัดแล้วนะคะตัวนี้จะเข้าฝักพ่อแม่พันธุ์ละ เนี่ยค่ะเยอะโตมากเลย เนี่ยค่ะกำลัง นั่งคัดกันอยู่ ตัวนี้อาหารหมด เนี่ยค่ะเยอะมากเลยแต่ละกระมัง
ว่าตัวนี้ตาย
อาหารหมด ครับผม โอเค ดูภาพ โดยรวมนะคะดูภาพโดยรวมของฟาร์มด้วงเรานะคะตัวนี้ด้วงขุนนะคะตัวนี้ด้วงขุน นะคะ ถ้ามันตกไซส์เราจะขุนนะคะขุนด้วงกันนะคะ นะคะตัวนี้โตได้ขนาดแล้วเดี๋ยวก็มาเก็บฝั่งนี้อีกรอบนึงนะคะ ส่วนฝั่งโน้นนะคะฝั่งโน้นคือกำลังกรอกขี้ด้วงนะคะ ใส่กระสอบเดี๋ยวเข้าไร่นะคะแล้วก็แม่ปลูกผักนะคะ โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ช่วยกดติดตามฟาร์มด้วงน้องนิวด้วยนะคะ ถ้าสนใจเลี้ยงนะคะอยากมีรายได้เสริมนะคะฟาร์มด้วงน้องนิวสอนให้ได้นะคะ ทักมาหาเราได้นะคะที่อยู่เบอร์โทร ใต้เฟซเลยนะคะใต้ YouTube เลยค่ะ โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะสวัสดีค่ะ